สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ มื้อนี้เป็นพ่อบ้านอย่ากวดออกหลายเด้อเฒ่า กวดกวดน้ำตะผุนไหม
มันบ่ทันได้แห้ง ทันได้แห้ง
มื้อนี้ก็ มื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนาะเฒ่า
ครับผม
ยี่สิบเจ็ดตุลาคมหกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยสิพาไปตามอ่าตัวเลข อ่าสามสำนักเนาะ
ครับผม
ครับสามสำนักก็จะมีเลขเด่นที่น้ำเชี่ยเคยหู หูมากกับน้ำอาจารย์พานทองเนาะ
ครับ
ที่เดินดีล่ะค่ะท่านผู้ชม
แมน
แล้วก็ เก่ามาเชียร์พี่น้องแฟนคลับเพิ่นอยากเห็นค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขเก่ามาเชียร์เพิ่นเขาสองงวดแล้ว
ครับ
ค่ะเลข ติดบน ค่ะ ตอนนั้นเป็นน้ำเชียร์ค่ะท่านผู้ชมแปดเก้างวด
ครับเลขติดบนคำนวณ
น้ำเชียร์หลุดว่างหันนี่ค่ะท่านผู้ชมโอ้ย ค่ะนี่นะเถาเอามานี่อีกนี่นี่ นี่ซุ่มนี่ พุ่นไปเรื่อยๆ ฝนตกไหมค่ะท่านผู้ชมว่างหันนี่แม่ ลาดปูนพี่น้องว่าอย่าลาดเมิดเด้อไว้จะปลูกต้นไม้แน่เพิ่นว่า ค่ะ บ่ลาดเมิดพ่อแล้วค่ะท่านผู้ชมเอาสมีเนาะ ค่ะ เอ่อ คลิปนี้ก็จะเป็นสามสำนักเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขบนค่ะน้ำเชี่ยก็จะเริ่มประกบเลขให้แฟนคลับ อีกครั้งค่ะท่านผู้ชมค่ะสู่ต่อสู่กันไหมพี่น้องว่าเลขมีเขามีหลุดสิให้เขาทุกงวดมันก็บ่แมนค่ะขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นบ่ถิ่มเนาะ ค่ะ อ่าสามสำนักงวดว่างหันนี่เก่ามาเชียร์ แล้วก็ อ่า พี่ต้อยเนาะเฒ่า
ครับผม
พี่ต้อยแล้วก็ลักลอย เอ่อ
ท่อง
เอฟ ซี ใจดีและอาจารย์พานทองค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ พี่ต้อยเพิ่นหลุดเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะไปเข้าอาจารย์พานทองกับหลักลอยกับอ่า
ต่อมาเชียร์
เก่ามาเชียร์ค่ะ ไปวิ่นกันก็เลย ได้ที่หกสี่สี่หกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ หกสี่สี่หกค่ะท่านผู้ชมเด็กมันออกเบิ่นเนาะ ค่ะพี่ต้อยเพิ่นก็เดินมาย่าวมากกับพี่ประกายเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขประกบคู่กับเลขวิ่งเลขเด่นค่ะ เดินมา ย่าวอยู่ค่ะพ่อสมควรอยู่ บานี้เพิ่นกะลุดสองงวดแล้วพี่ต้อยค่ะ สู่ต่อสู่กันไหม ถ้าเผลอถ้าพลาดเข่าโลดค่ะท่านผู้ชมเลขค่ะ เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของสามสำนักน้ำเชี่ยกะ ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะแต่ว่าเฒ่า บอกไปแล้วว่าเป็นสามสำนักนี่เป็นสี่สำนักเด้
รักลอยน้ำติ
เนาะแต่ว่ามันได้เขียนสามสำนักแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอ่อ คืนนี้เจอกันหลักร้อยน้ำเชียเพิ่นว่าให้ปล่อยก่อนเร่งด่วนได้บ่เพิ่นอยากเห็นค่ะท่านผู้ชมเลขหลักร้อยของน้ำเชียค่ะได้ค่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เลยค่ะท่านผู้ชมมื้อแลงคอยมาเบิ่งกันเด้อค่ะสามสำนักชนกันตัวไหน อ่ะผู้หนึ่งสำนักหนึ่งเพิ่นจะได้สี่สำนักหนึ่งเพิ่นจะได้สามโตค่ะเลขหลักร้อยที่น้ำเชียสรุปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ตัวประหารส่วนซีได้ครับผม
ค่ะ ส้นสี่กับสองบ่
ส่วนซีกับสองกับมาอยู่
ค่ะ จากสี่โตได้สองโตค่ะ แฟนคลับอ่าเพิ่นว่าหลายปานนี้มันก็เข้าตัวเลขหลักร้อย พี่น้องน้ำเชียก็ตัดให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดิค่ะ เนาะ
เงียนครับ
เอาไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ บ่มืดเนาะ
ครับ
คืนนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขหลักร้อยน้ำเชียพี่น้องเพิ่นขอมาค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าคัน น้ำเชียเคยถาม เอฟ ซี เราว่าเพิ่นได้สี่โต สิเบิ่งอยู่บ่เนาะ
ครับ
ค่ะเพอมันหลายค่ะคือจังของพ่อกระนวลจังสิเนาะเฒ่า
ครับ
แล้วก็ของ น้ำเชียจังสิ อ่าพอดีเห็นคอมเมนต์เนาะเพิ่นว่าคันได้หลายปานนี้เลขมันก็เข้าทุกงวดตัว โอ้ถ้าสี่โตเข้าทุกงวดพี่น้องน้ำเชียเอาเด้อค่ะ
ครับ
เนาะ ค่ะ เลขหลักร้อยแม่เพิ่นมีตัวดับอยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอฟ ซี เก่งคือหยังนี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะบางท่านเพิ่นก็ ว่ามันหลายเนาะค่ะหาบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวค่ะหาไม่ได้ตัวเดียวหลักร้อยค่ะ ถ้าหาได้น้ำเชี่ยก็สิรวยแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะหลักร้อยตัวเดียวค่ะ หาบ่ได้ต้องแจ้งแฟนครับคืนนี้เจอกันนะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มาค่ะ เลขงวดว่างหันเนาะ
ครับ
อาจารย์พ่านท่องเพิ่นได้ อ่าห้าหกเจ็ด ติดหกพี่ต้อยเพิ่นหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะเก่ามาเชียเพิ่นได้ศูนย์กับหกค่ะ เลขหลักร้อยของ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็ส้นของน้ำเชียพร้อมเนาะ
ครับ
สองสี่หก ประกบบ่เข่า
สองสี่หนึ่งครับ
โอ้ขอโทษค่ะท่านผู้ชมสองสี่หนึ่งประกบบ่เข่าเท่า เพราะว่า เฮาบ่ได้ประกบหลักร้อย
ครับ
ค่ะ พี่เก่ามาเชียร์กับอาจารย์พานทองมามา เรียกว่าออกเบิ่นเนาะ
ครับ ออกเบิ้ลเทิงเราบ่มัก สี่มัน
สี่
อ่า สี่จะไปหลักร้อย ความใจ
ค่ะ เอามาเบิ่งงวดนี้กันต่อเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์พานทองสูตรที่นิยมสูตรที่เดินดี ปีนี้เนาะ
ครับ
ค่ะก็คือเก้าศูนย์หนึ่งค่ะท่านผู้ชมเก้าศูนย์หนึ่ง ซ้ายด่วน เปลี่ยนจากพี่ต้อยเป็นสายด่วนกทมเนาะ
ครับ
เพราะว่างวดว่าหันนี่เพิ่นให้น้ำเชี่ยมามันติดหก
ครับ
บ่ได้ลงเพิ่นให้มาเบิ่งค่ะงวดนี้น้ำเชี่ยก็ลงไปแล้วเนาะ
ครับผม
เพิ่นให้ตัวเดียวก็คือสี่สิบสิวกเวียนเปลี่ยนกันไปกันมาจังซี่เด้อค่ะท่านผู้ชมแฟนคลับของแต่ละอาจารย์อย่าน้อยใจเด้อค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยเคยเห็นเนาะ
ครับ
ค่ะคือบ่เอาเพิ่นมาลงคือเก่าเอาคือเก่าค่ะท่านผู้ชมแค่ว่าเพิ่นหลุดอ่าหรือว่าสำนักใดเพิ่นหลุดจังซี่น้ำเชี่ยก็สลับกันเนาะเฒ่า
แม่นครับผม
ค่ะสลับกันวกเวียนกลับไปกลับมาเนาะค่ะเอาผู้ใดผู้หนึ่งเพิ่นขึ้นมาประกวดนำเนาะ
ครับ
ค่ะบอกง่ายๆค่ะท่านผู้ชมค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นได้แปดตัวเดียวค่ะ
ครับ
เก่ามาเชียร์เพิ่นได้แปดตัวเดียวหลักร้อยน้ำเชียร์ปล่อยไปแล้วของ เอฟ ซี ใจดีก็คือศูนย์สองสามค่ะ
ครับ
ศูนย์สองสามเอ่อแม่เพ่นก็เดินดีเป็นหยังน้ำเชียร์คือบ่เอามาแม่เพ่นเพิ่นก็ได้ศูนย์กับแปดค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่
ครับ
ศูนย์กับแปดพี่ประกายก็ได้ศูนย์กับหนึ่งค่ะพี่ประกายก็ได้ศูนย์กับหนึ่งแม่ทางเหนือเพิ่นก็ได้ศูนย์เนาะเฒ่า
ครับผม
ศูนย์ศูนย์คือจังเก่ามาเชียร์แปดแปดนี่ล่ะค่ะศูนย์ศูนย์ซึ่งมันส้นอาจารย์พันท่องเมิดสุโตค่ะพี่ต้อยเพิ่นได้ห้ากับหกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ห้ากับหก
ห้ากับหกงวดนี้คันบ่เอามานี่สิเป็นจังใดเด้อ <laughs> พี่ต้อยค่ะบ่ได้เอามานี่ประกบคู่นะค่ะท่านผู้ชมเก้าสี่เก้าแปดเก้าแปดพี่น้องก็ว่าเป็นเลขออกยากปีกายก็ออกเลยเนาะ
ครับ
ค่ะศูนย์สี่ศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดกันเบิ้ลศูนย์ศูนย์ดังมากเนาะ
ครับ
ค่ะกันเบิ้ลศูนย์ศูนย์ค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะหกคู่รวมกันเบิ้ลคือเจ็ดคู่
ครับ
ค่ะคืนนี้เจอกันเนาะ
ครับ
ค่ะเลขหลักร้อยน้ำเชียร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะกับหน้าจอพี่น้องโอ้ท่านได้ย้ายมื้ออื่นเจ้าค่อยสิได้ย้ายเนาะมื้ออื่นสิไปวัดหาปู่อีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไปวัดหาปู่หาโศกหาลาภอยู่วัดกระนวนเด้อค่ะท่านผู้ชมโอ้วัดกระนวน <laughs> ว่าแม่น
อ่าวัดป่าทางกระนวนครับผม
ค่ะอำเภอบ่เถาะ
อำเภอ
อำเภอกระนวนค่ะท่านผู้ชมวัดป่าท่านได้มี YouTube ไปเด้ค่ะพี่น้องเพิ่นอาจจะเบิ่งสถานที่วัดคล้ายๆกันเนาะ
ครับ
ค่ะว่าได้มีค่ะเพิ่นคอมเมนต์ว่าเอ่อช่องนั้นไป ปู่ว่าบ่ทันเห็นมีเนาะ
บอครับผมบอท่านไหนมี
<laughs> สถานที่มันคล้ายๆกันค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้คืนนี้เจอกันหลักร้อยค่ะอ่าสำหรับเลขเด่นเลขวิ่ง เลขประกบคู่ เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิเฮ็ดให้พี่น้องเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้อ่ามื้ออื่นน้ำเชี่ยสิไปวัดค่ะ
ปูจะให้เลขนำ
พี่น้องน้ำเชี่ยสิเว้าอ่าหนึ่งให้ฟังน้องพี่เพิ่นฝันแล้วค่ะ
ครับ
เพิ่นฝันแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขแล้ว น้ำเชี่ยสิไปตามอีกอยู่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะอ๋อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ